พอเช้าขึ้นมาแล้วเลยไปหาพระอาจารย์ได้เล่าความฝันพระอาจารย์มั่นได้รับฟัง ท่านบอกว่าดีภายหน้าไม่นานจะมีทางจงภาคเพียรอย่าละวางวันหนึ่งความหวังจะเกิดกับตน เบื้องต้นต้องทนต้องฝืนกล้ำกลืนสู้ยืนผจญลำบากยากเย็นเหลือทนต้องฝ่าผจญแสนทรมาน ฝันนี้เป็นมงคล สูงยิ่งกว่าสิ่งไหน จากนี้เป็นต้นไปท่านจงอย่าได้นิ่งเฉยนานปฏิปทาอย่าคลาดคลาจงฝ่าฟันเอาให้ดีต้องมีวันสำเร็จโดยพลันจงมั่นใจ จดจำคำนั้นของพระอาจารย์มั่นมาใส่ใจแล้วหมายมุ่งหน้ากิเลสนานาต้องหมดไปสู้ยอมแม้อดอาหารหลายวันยังไม่ใส่ใจเพื่อย่ำทำลายเยื่อใยกิเลสมากมีสู้ผอมยอมพลีเรือนกาย จะให้อยู่เป็นสองเราและกิเลสนั้นอย่าหมายถ้ากิเลสไม่ตายเราเองนี่ก็จะขอยอมตาย
เออที่ฝันไปเช่นนี้นับว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งแล้วนะ นี่แหละคือแบบฉบับในปฏิปทาที่ท่านต้องประพฤติปฏิบัติอย่าให้เคลื่อนคลาดนะ ให้ท่านดำเนินตามปฏิปทาที่ท่านฝันนี้เบื้องต้นนั้นท่านจะลำบากอย่างที่สุดท่านต้องเอาให้ดีอย่ามีการท้อถอย เบื้องต้นดูจะลำบากอย่างเต็มร้อยถึงยังไงก็อย่าละอย่าถอยเพราะจะต้องเจอกับอุปสรรคน้อยใหญ่ ดังที่ท่านมหาพยายามลอดกอไผ่มาทั้งกอนั่นแหละ พอพ้นจากนี้แล้วท่านจะไปด้วยความสะดวกสบายไม่มีอุปสรรคอันใดมาขวางกั้นท่านอีกเลยมีเท่านี้แหละ ขอย้ำท่านมหาอีกหน่อยว่าเบื้องต้นต้องเอาให้ดีอย่าหนีและอย่าถอยนะ
จากคำของพระอาจารย์มั่น ท่านจำได้อย่างฝังใจ เอาละนะ ทีนี้เป็นก็เป็นตายก็ตายถ้ากิเลสไม่ตายเราก็ต้องตาย จะให้อยู่เป็นสองระหว่างเราและกิเลสนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นในช่วงแห่งการบำเพ็ญเพียรของท่าน จึงเป็นที่น่าตกอกตกใจแก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมากแม้ท่านพระอาจารย์มั่นเองเมื่อได้เห็นสภาพของท่านซูบผอมจนผิดสังเกตทั้งตัวก็ซีดเหลืองอันเนื่องมาจากการอดอาหารมานานหลายต่อหลายวันเข้าท่านพระอาจารย์มั่นถึงกับอุทานในทันทีที่เห็นว่า
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะ
แต่ท่านเกรงว่าลูกศิษย์จะตกใจและเสียขวัญกำลังใจ ท่านก็กลับพูดให้กำลังใจในทันทีเหมือนกันว่า
เออมันต้องอย่างนั้นสิจึงเรียกว่านักรบ